งานนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ โพสต์ถึงมีนณภัทรถ้าต้องการเห็นเธอตายจะทำให้คนส่งกำลังใจรัวๆทำเอาหลายคนตกใจและอดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมานางแบบสาว ชื่อเดิมก็คือคุกกี้ออนรินนะคะ ออกมาโพสต์ข้อความบอกเศร้าบอกลา พร้อมแท็กถึงนักร้องหนุ่ม อย่างมีนณภัทรบอกว่ามีนณภัทรขอโทษที่ไม่มีเงินให้เยอะ ขอโทษที่เลี้ยงดูได้เพียงเท่านี้จริงๆ เอาลูกเกลินเลี้ยงด้วยนะ ลาก่อนมีน โดยข้อความนี้ค่ะ หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นอกจากนี้นะคะ ทางด้านของเกลินเองยังได้แชร์สตอรี่ค่ะ บอกว่าขอโทษกับการใช้ชีวิตที่เหนื่อยมากแล้ว ตั้งแต่คบกับมีน เกลินอดทนที่จะมีชีวิตต่อไม่ไหวแล้ว มันทุกข์ทรมานเหลือเกิน และยังลงรูปคู่กับฝ่ายชายพร้อมบอกว่ามีนกับพ่อบอยมีนจะมาหาเกลินที่คอนโด 6 โมงอีก 13 นาที หนูหวังว่าคุณพ่อกับมีนจะดีใจที่หนูจากไป พร้อมแท็กถึงในด้านมีนค่ะ ทั้งนี้เพื่อนๆและแฟนๆเองที่ทราบข่าวต่างเข้ามาคอมเมนต์ รวมถึงส่งกำลังใจให้กับเธอกันอย่างมากมาย รวมถึงทางด้านของหลานสาวแพทณปภาสาวนับเองก็บอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะ และนายชนุตราเองก็มาบอกว่ากี้ก่อนน้องจะมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยหลายคนส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างมากมายเลยทีเดียวละค่ะ